สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหลังมีข่าวลือเรื่องความตึงเครียดด้านความมั่นคงกองทัพอากาศไทยจึงได้เพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมรบประจำปีเพื่อยกระดับการป้องกันน่านฟ้าและตรวจสอบระบบความพร้อมของฝูงบิน F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่หลักของไทยภารกิจนี้เน้นความแม่นยำความรวดเร็วและการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นทุกเมื่อในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพอากาศได้เปิดปฏิบัติการ Sky Guardian เพื่อทดสอบการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ของฝูงบิน F สิบหก จากฐานทัพโคราชและอุดรธานีการฝึก ครั้งนี้จำลองสถานการณ์การป้องกันชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนักบินต้องพร้อมออกบินภายในไม่กี่นาทีหลังได้รับสัญญาณเตือนเป้าหมายคือสร้างความมั่นใจว่าทุกภารกิจจะสามารถปฏิบัติได้จริงหากสถานการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้นกองทัพอากาศยืนยันว่าไม่มีการโจมตีจริงแต่การฝึกทั้งหมดเป็นเพียงการจำลองเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักบินไทยและเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตการฝึกครั้งนี้ยังรวมถึงการซ้อมการอพยพประชาชนการประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินและการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกองทัพบกกับกองทัพอากาศแบบเรียลไทม์เครือ อ่องบิน F สิบหก ที่ใช้ในการฝึกได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์และอาวุธจำลองรุ่นใหม่พร้อมระบบลิงก์สิบหกที่สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายระหว่างเครื่องบินหลายลำได้ทันที เทคโนโลยีนี้ช่วยให้นักบินสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดเวลาการตอบสนองเมื่อพบภัยคุกคามจากอากาศผู้บัญชาการทหารอากาศเปิดเผยว่าภารกิจนี้ไม่ใช่การข่มขู่หรือแสดงกำลังต่อประเทศใดแต่เป็นการฝึกเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและสร้างความมั่นใจให้ประชาชนรู้ว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมเสมอในการป้องกันน่านฟ้าไทยคำแถลงนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนจำนวนมากที่เห็นความสำคัญของความมั่นคงและความพร้อมทางทหารระหว่างการฝึกมีการใช้โดรนตรวจการและระบบเรดาร์ภาคพื้นในการติดตามการเคลื่อนไหวจำลองของฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้การตอบสนองของ F สิบหก แม่นยำยิ่งขึ้นทุกข้อมูลถูกวิเคราะห์และบันทึกไว้เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงยุทธวิธีในอนาคตถือเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีการรบยุคดิจิทัลภาพจากภารกิจ Sky Guardian สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นฝูงบิน F สิบหก ทะยานขึ้นพร้อมกันเหนือท้องฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องไปทั่วภูเขาบรรยากาศเข้มข้นเหมือนภารกิจจริงแต่เต็มไปด้วยความ มาภาคภูมิใจและความร่วมมือระหว่างหน่วยต่างๆของกองทัพไทยนอกจากการฝึกภายในประเทศแล้วกองทัพอากาศไทยยังมีแผนความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและยุทธวิธีการป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันความร่วมมือนี้ไม่เพียงช่วยลดความเข้าใจผิดแต่ยังสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคอย่างยั่งยืนผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการฝึกซ้อมในลักษณะนี้เป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกต่อประชาชนไทยว่ากองทัพไทยไม่ได้เตรียมการรบแต่เตรียมการป้องกันและเน้นการบริหารจัดการวิกฤตอย่างมีระบบเพื่อ อหีกเลี่ยงความขัดแย้งและรักษาสันติภาพเป็นหลักภารกิจ Sky Guardian สองพันยี่สิบห้า จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพอากาศไทยไม่ใช่เพราะเสียงเครื่องยนต์ของ F สิบหก หรือการบินที่น่าตื่นตาเท่านั้นแต่เพราะมันสะท้อนถึงความพร้อมความรับผิดชอบและหัวใจของนักบินไทยที่จะปกป้องท้องฟ้าไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างแท้จริงเครื่องบิน